กิจกรรม PokemonGO ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม พบกับวันจันทร์สุดแม็กที่จะมีสตรินเดอร์ไดแม็กทั้ง สองฟอร์ม ใน Battle Max ทุกเสาร์โพสปอตวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สิบ โมงเช้า เริ่มกิจกรรมไฟฟ้าแรงดันสูง พบกับโปเกมอนหนูไฟฟ้ามากมาย และการเปิดตัวสีแตกต่างของโมรุเปโกะการเปลี่ยนบอส บอสเมกาจะเป็นเมกาเดนริวและเมกาไลโวลบอสห้าดาวจะเป็นเจ้าฮีดรานหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มพบกับชั่วโมงสปอตไลท์ที่จะมียามิรามิเป็นโปเกมอนเด่น พร้อมกับโบนัส Stardust สองเท่าจากการจับโปเกมอน และพิเศษหากจับยามิรามิในชั่วโมงนี้อาจได้รับพลังงานเมกายามิรามิได้ด้วย วันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม พบกับชั่วโมงตีบอสเกือบทุกยิมในประเทศไทย พบกับฮีดราน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกโมงเช้า เริ่มกิจกรรม สุดสัปดาห์ Battle Max เปิดตัว อี วี ไดแม็กใน Battle Max สอง ดาว วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สอง ทุ่ม สิ้นสุดกิจกรรม ไฟฟ้าแรงดันสูง จดบันทึกวันและเวลาของกิจกรรม แล้วไปสนุกกันในสัปดาห์ที่มีแต่ไฟฟ้า ขอให้โชคดีได้โปเกมอนตัวดีๆนะ